เอ๊ะนั่งอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวปลื้นไปแล้วเดี๋ยวก็กลิ้งกังกังมันอะไรก็มันดังอะไรนักหนาเนี่ยกำลังจัดรายการเนี่ย
นะฮะ เออ อ่ะ ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจเอ๊ะชมชมเอ๊ะเดี๋ยวเสียงวูบวาดวูบอะไรเงี้ย
เออ กลิ้ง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 อะไรเนี่ยเออเออ
เออเนี่ยนะเสียงไอ้กลิ้งกลิ้งกลิ้งเนี่ยบอกเลยแล้วเพราะรายการเราไม่ได้ถ่ายทำในห้องแอร์
เออเออเออ อ่ะ เออเออ
เราอยู่กันแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
มันทุ่มมันทุ่มแบบนี้
บ้านนอกบ้านนอกจริงๆ
เออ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 
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เสียงกลิ้งกลิ้งแต่ก็ไม่ใช่กระดิ่งงัว
เออ อ่า
ไม่ใช่กระดิ่งควาย
อ่า
ไอ้เสียงกลิ้งกลิ้งเนี่ย
มันกระดิ่งอะไร
รถไอติม พี่น้องครับ
เอางี้ก็แล้วกัน
อ่ะ
มันมีข่าวความเคลื่อนไหวทางด้านการเกษตรมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยเขามีข่าวตรงนั้นตรงนี้เราต้องออกข่าวกันแบบทันสมัย
อ้าวต้องบอกกันเลยเรื่องนี้ไม่ได้เลยฮะวันที่สี่คืนนี้
เออ ไม่ได้เลยในช่วงในช่วงของ
เออ
อัปเดตนิว
นิว
ไปชมกันเลยครับ
อัปเดตเกษตรนิวส์สนับสนุนโดย ยาหม่องเขียวตราโพดาว ครีมมาร์กหน้ารังนกสวีปวิวโก เครื่องดื่มคอมมานโด จังหวัดนครศรีธรรมราชมีมติจ่ายเงินชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางงวดสุดท้าย ขณะที่โครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางและคนกรีด รอบใหม่ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา นายพงเทพไข่มุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในโครงการเดิมตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ให้ชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางไร่ละ หนึ่งพัน บาท รายละไม่เกิน สิบห้า ไร่ ซึ่งจะหมดระยะเวลาดำเนินการภายในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยที่ประชุมได้มีการพิจารณาให้ความเห็นชอบจ่ายเงินชดเชยรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางใน หก อำเภอ จำนวน หนึ่งร้อยสอง ราย หนึ่งร้อยสิบสอง แปลง รวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ไร่ ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ปลูกยางพาราว่าอยู่ในพื้นที่อุทยานหรือไม่ โดยผลจากการตรวจสอบของกรมป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ได้ทำการตรวจสอบแล้วพบว่าสวนยางพาราของเกษตรกรทั้ง หนึ่งร้อยสอง รายไม่ได้อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแต่อย่างใด ขณะที่นายประยูรอินทกูล ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตหนึ่งกล่าวว่า ในส่วนของโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางรอบใหม่ที่จะชดเชยให้ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายละไม่เกิน ห้า ไร่ โดยจะแบ่งให้เจ้าของสวน เก้าร้อย บาท และคนกรีด หกร้อย บาทต่อไร่นั้น ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เริ่มนำร่องจ่ายตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาค่ะ หมูหลุมเป็นภาษาชาวบ้านที่เลี้ยงหมูแบบขุดหลุมลึก โดยใช้วัสดุรองพื้นดั้งเดิมมาจากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่นโดยมีแนวคิดตามหลักการของเกษตรกรรมธรรมชาติ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของเกษตรกรรมยั่งยืน เป็นเกษตรที่ไม่เพียงแต่คำนึงถึงผลผลิตจากการเกษตรเท่านั้น แต่มีปรัชญาและแนวคิดอยู่เบื้องหลัง เป็นการพัฒนารูปแบบการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความเป็นองค์รวมของระบบนิเวศเกษตรในฟาร์ม วงจรชีวภาพห่วงโซ่อาหาร ดิน พืช สัตว์ จุลินทรีย์ พลังธรรมชาติหมุนเวียนจากพลังงานแสงแดด น้ำ และดิน นำมาปลูกพืช เลี้ยงสัตว์กินพืช นำปุ๋ยมูลสัตว์มาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน รวมถึงด้านเศรษฐกิจและสังคมท้องถิ่น และการพึ่งพาตนเองในด้านการผลิตและการบริโภคขนาดเล็ก และขนาดกลางที่เหมาะสมกับทรัพยากร ภูมิปัญญาในท้องถิ่น และวัฒนธรรมที่มีในชุมชน โดยมีเป้าหมายเชิงนโยบายที่จะพัฒนาชุมชน การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน การอยู่ดีกินดีของคนชนบทและสุขภาพของประชาชน นำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนในที่สุด สำหรับการเลี้ยงหมูหลุมเป็นการผลิตเนื้อหมูสำหรับคนบริโภคในท้องถิ่น เน้นเทคนิคด้วยการจัดการคอกไม้ไม่ให้มีน้ำเสียจากฟาร์ม มูลสัตว์สามารถกำจัดในคอก โดยการทำงานของจุลินทรีย์ท้องถิ่นของเสียเหล่านั้นถูกนำกลับมาเป็นปัจจัยการผลิตในการปลูกพืช ทั้งที่เป็นพืชที่ปลูกเป็นรายได้และพืชที่เป็นอาหารสัตว์ สำหรับพันธุ์สุกรที่นำมาเลี้ยงควรใช้สุกรสามสายเลือดจากฟาร์มที่ไว้ใจได้ และการคัดสายพันธุ์มาสำหรับการเลี้ยงแบบปล่อยได้ดี สุกรต้องหย่านมแล้วมีอายุประมาณหนึ่งเดือน น้ำหนักประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ กิโลกรัม ในส่วนของอาหารและวิธีการเลี้ยงในระยะเดือนแรก ให้อาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ด สำหรับสุกรหย่านมมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับรำโรงสีชาวบ้านในอัตรา หนึ่งต่อสาม ให้กิน สาม เวลา เช้ากลางวันเย็นเป็นเวลา สิบห้า วันแรก หลังจากนั้นลดอาหารสำเร็จลงจนครบ หนึ่ง เดือน ไม่ต้องให้อาหารสำเร็จรูปอีกต่อไป โดยในตอนกลางวันให้กินอาหารเสริมประเภทพืชผัก และถ้ามีกากน้ำตาลให้หั่นพืชผักหมักกับกากน้ำตาลทิ้งไว้หนึ่งวัน แล้วให้กินจะเป็นการดียิ่ง ถึงระยะเดือนที่สองจนถึงการจำหน่าย งดให้อาหารสำเร็จรูป เกษตรกรนำกากปลาร้าต้มกับรำข้าว หรือใช้รำปลายข้าวในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง และเศษพืชผักเป็นอาหารเสริม โดยมีระยะเวลาเลี้ยง สามถึงสาม เดือนครึ่ง ได้น้ำหนักประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ